คงใช้เวลา นิดเดียวเนาะใช้เวลาไม่มาก เราเจริญสมาธิ สักนิดหนึ่ง จากนั้นก็จะให้เราได้พัก เราก็เหนื่อยกันมาหลายวัน จากการทำงานจากการเตรียมงานมาเป็นเดือน เมื่อคืนก็คงมีคนที่ไม่ได้พักไม่ได้หลับด้วย วันนี้ก็ทั้งวัน ที่เรายังมีความสดชื่นแจ่มใส ก็เพราะปีติเพราะบุญมันเลี้ยง ความอิ่มใจความภูมิใจ ที่เราได้อยู่ท่ามกลางคนดีคนมีบุญ คนที่มีความคิดความรู้สึก ความปรารถนาเหมือนเหมือนกัน สรุปก็คือผู้ใฝ่ดีใฝ่ศีลใฝ่ธรรม เหมือนกันเป็นกัลยาณมิตร เราก็มีความสุข ก็เชื่อว่าพี่น้องญาติธรรมเราทั้งใกล้ทั้งไกลทุกคนที่มา ทั้งครูบาอาจารย์ด้วยก็คงไม่มีอะไรที่จะแตกต่างกัน บรรยากาศของบุญ อย่างเมื่อวานพี่น้องมามากมายเมื่อคืนก็เราก็เห็นกัน ที่อยู่ที่ไหนก็เต็มไปทุกที่ เราผู้ต้อนรับก็ไม่รู้จะต้อนรับยังไงอีก มันเป็นทั้งความสุข เป็นทั้งปีติ ญาติโยมเราหลายคนน้ำตาร่วง แม้แต่คนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เพียงแค่เห็นภาพที่เจ้าหน้าที่ ไปถ่ายภาพตรงนั้นตรงนี้ เห็นผู้คนมากมายไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เห็นแค่ภาพ ก็น้ำตานองเต็มหน้า พลังของบุญมันไปเขย่า ความรู้สึก อันนี้มันเป็นเรื่องดี จิตใจมีความอิ่มเอิบ แต่ก็ต้องพักให้ร่างกายบ้าง นะ เราได้พักผ่อน สบายสบายพรุ่งนี้เช้าเราก็ลุกมาเจริญสมาธิ ก็คงสดชื่นขึ้นมา ที่อาตมาขึ้นมาวันนี้ก็อยากจะมา กราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ ทั้งใกล้ทั้งไกล ที่ได้มาเป็นขวัญเป็นกำลังใจ มาเป็นเนื้อนาบุญ เพียงแค่เราได้เห็น เพียงแค่เราได้กราบได้ไหว้ ก็เชื่อว่าทุกคนมีปีติอิ่มอกอิ่มใจแล้ว ญาติโยมก็เหมือนกัน อนุโมทนาสาธุ ใกล้ไกลฝั่งไทยฝั่งลาว ผู้ต้องเดินทางกลับชลบุรีเดินทางกลับ สระแก้ว ราชบุรีประจวบ เพชรบุรีกรุงเทพ เชียงใหม่ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นี่ไกลๆทั้งนั้น มุกดาหารสปป.ลาว ก็ไม่รู้ว่าถึงบ้านถึงช่องกันหรือยัง อาตมาก็ต้องไป จบจากนี้ก็ต้องใช้เวลาอีกนิดหนึ่ง ไปถามข่าวถามข่าวว่าถึงไหนกันบ้างถึงบ้านถึงช่องกันปลอดภัยไหม เพราะเอาไปเอามาเนี่ย มันเป็นความผูกพัน ความเป็นพี่เป็นน้องความเป็นญาติ ญาติโยมเราบางคนเนี่ย มันยิ่งกว่าญาติสายเลือดเลย มีความรักมีความห่วงใย หลายคน ดังนั้นมันเป็นเรื่อง ของบุญของกุศล ถ้าพูดถึงคำสอนพระพุทธเจ้า ที่เรามีความรักมีความผูกพัน มีความห่วงใยกัน มันดีอยู่แต่มันติด มันติดมันยึดมันเป็นเราเป็นของเราขึ้นมา แก่นแท้เนื้อในสาระของคำสอน ก็คือไม่ต้องเกี่ยวไม่ต้องยึด เหมือนเคยพูดว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ไหนไม่มีรอย ไม่มีรอยรัก ไม่มีรอยชังไม่มีรอยแค้น แต่เรามันยังไม่ได้ทำได้ขนาดนั้น บางทีความสงสารความเมตตาความเห็นอกเห็นใจกัน ความเข้มแข็งมันก็ยังไม่พอ แน่นอนว่าถ้าเป็นการศึกษาทุกคนก็ต้องจบด็อกเตอร์ จบปริญญาเอก ทำยังไงได้ล่ะ ถ้าเรามันยังอยู่ในขั้นของ อนุบาลก็มี ประถมต้นประถมปลายมัธยมต้นมัธยมปลาย อยู่ในแต่ละช่วงชั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเก่ง ประถมก็ยังสอบตกอยู่ มันก็จำเป็นอยู่ดีว่าการที่เราต้อง ให้กำลังใจ เห็นอกเห็นใจช่วยเหลือเกื้อกูล มันจำเป็น ยิ่งเห็นว่าทุกคนเป็นทุกข์ จากญาติหรือบุคคลใกล้ชิดเจ็บป่วย อยู่ในระดับที่ต้องดูใจ มันเป็นยังไง ในระดับที่ต้องดูใจ มันก็ยิ่งต้องให้กำลังใจกันอีก แต่ละคนเจอปัญหาหนักๆกันมาทั้งนั้นอย่างที่ว่า บางทีไม่มีใครทำเราก็ทำตนเอง เพราะความไม่รู้เพราะความโง่เพราะความหลง เป็นธาตุของอารมณ์เป็นธาตุของความรู้สึก คนจึงรักจึงโกรธจึงเกลียดจึงกลัวจึงอิจฉาริษยากันอยู่ ผู้ที่เข้มแข็งขึ้นมาหน่อย รู้ทุกข์รู้เหตุแห่งทุกข์ รู้เวลาที่ทุกข์มันดับไป รู้ทางดำเนินไปสู่ความดับทุกข์ อันนั้นก็ ถือว่าพอเรา พอเห็นแสงสว่างรำไรรำไร ก็จะมีความเพียรก้าวเดินเข้า เพียรสาวเท้าก้าวย่าง อันนั้นก็น่าอนุโมทนายินดี แต่มันไม่ง่ายนะโยมลองสังเกตดูไหม เรานี่แหละ จะเปลี่ยนนิสัยตนเองนี่ยากยาก ลองทบทวนด้วยความจริงนะ ดูความเป็นจริงเราเนี่ย เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนอุปนิสัย ยากมาก นั่นแหละ เราประพฤติปฏิบัติธรรม ก็เพื่อจะเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยตนเองนี่นะ จากนิสัยไม่ดีให้เป็นนิสัยดี จากนิสัยดีให้เป็นนิสัยที่ว่างจากอารมณ์เลยดีไปได้อย่างไร เหนือดีเหนือชั่วเนี่ย มันยากไหมล่ะ เพียงแค่จะก้าวข้ามความเคยชิน ที่มันไม่ค่อยจะเข้าท่า กิริยามารยาทคำพูดคำจา บางทีมันทำร้ายคนอื่น ทำร้ายตนเอง ทำร้ายสังคมส่วนรวม คำพูดคำจา บางทีเราก็พิจารณาเห็นอยู่เลย โอ้พูดอย่างนี้ไม่ถูกพูดอย่างนี้ไม่ดี เสียหาย ทำร้ายตนเอง ด้อยค่าของตนเองให้คนเขาดูถูกตนเองแต่มันไม่ง่ายที่จะเปลี่ยนแปลงที่จะแก้ไข ใช้เวลาเป็น10 ปี20 ปี30 ปี40 ปีก็ยังแก้ไม่ไหว ทำไม เพราะนั่นมันคือวาสนา มันลึกลงไป มันลึกลงไปในกมลสันดานถ้าจะพูด บางทีมันโอ้ยเป็น500 ชาติ จริงจังจริงใจก็จะแก้อุปนิสัยนี่ แต่ก็ยังโชคดีที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนามีบุญญาบารมีอยู่พอควร ที่เรายังแสวงหาอยู่ ก็ยังพูดตอนกลางวัน หรือเมื่อคืนเมื่อเช้านี่เนาะ ถ้าเราเข้าวัดตามประเพณีตามพ่อตามแม่ ไม่เกี่ยวหรอกว่าจะเป็นวัดป่าวัดบ้านธรรมยุตมหานิกายเนี่ย ยิ่งเราไปแล้วไม่คิดทำบุญก็คือทำบุญไปวัดก็คือไปวัด มีหนังมีละครก็ไป ไปเผาศพก็ไปแค่นั้น มีงานบุญกฐินผ้าป่าก็เพียงแค่หมอร้องหมอลำสนุกสนานกินเหล้าเมาสุรา ตามขนบธรรมเนียมประเพณีพระสงฆ์องค์เจ้า ก็พูดหยอกพูดล้อสนุกสนาน ขอเงินพระซื้อเหล้าไปขายหวยให้พระอยู่อย่างเงี้ย เราก็คงจะไม่มีวันจะลืมตาอ้าปากทางศีลทางธรรมได้เลย อันนี้ไม่ได้พูดถึงคนอื่นได้พูดถึงเรา ถ้าเราไม่มองเห็นประโยชน์จริงๆ ถ้าพูดภาษาลาวภาษาอีสาน ก็จะพูดว่าอยู่ตามกระเยิ่ม <laughs> ใช่ไหมโยมวิไลวัน อยู่ตามกระเยิ่ม อยู่ไปตามภาษาตามเรื่องไม่สนใจ ยังไงก็ได้ ก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นบรรยากาศแบบตอนเราอยู่เมื่อตอนเช้าหรือตอนบ่าย บางทีก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจ คิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดด้วยซ้ำ เพราะเกิดมาอยู่อย่างนั้นเห็นอย่างนั้นจนกระทั่งตาย มันน่าสงสารไหมล่ะ แต่พวกเราออกจากบ้านจากเรือน จากวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตที่เคยเป็นเคยอยู่ เราก็ไต่ระดับจากประถมมามัธยมต้นมัธยมปลาย จากอนุบาลมาประถมต้น ประถมปลายมัธยมต้นมัธยมปลาย นั่นคือการพัฒนา ยกระดับดวงจิต ภาวนาก็คือพัฒนานี่แหละ ทำให้เกิดทำให้มีทำให้เจริญหรือพัฒนาให้งดงามยิ่งขึ้น อย่างเรามานั่ง ภาวนา ภาวิตกาย พัฒนากาย กิริยาท่าทางการนั่ง ทั้งหมดนั่นแหละ จะบอกว่าตั้งแต่ปรับกิริยาอาการท่านั่ง ท่าเดิน ท่ายืน คำพูดคำจาการแต่งเนื้อแต่งตัวให้มันดูดี เหมือนกับคนผู้มีสติ คอยตรวจสอบคอยตรวจทานตนเองอยู่ เพื่อให้มันสะอาดไปเรื่อย สงบร่มเย็นไปเรื่อยนั่นคือการพัฒนา ตั้งแต่พัฒนากายภาวิตกาย ภาวิตศีล นะพัฒนาศีล ให้มีความสะอาดบริสุทธิ์หมดจดงดงามยิ่งขึ้น ภาวิตจิต พัฒนาจิต ให้จิตมีกำลัง มีกำลัง นำพาออกจากความเศร้าหมอง จากอำนาจของกิเลสความโลภความโกรธความหลง โดยอาศัยสติสัมปชัญญะ เป็นตัวประคับประคองซักฟอก ภาวิตจิตภาวิตปัญญา พัฒนาปัญญา รอบรู้ปัญญานี่แปลว่ารอบรู้ในกองสังขาร มีความชำนาญแคล่วคล่องในการเห็น จิตของตน ที่มันถูกกิเลสหลอกลวง ให้รักให้ชังให้โกรธให้เกลียดให้กลัว ให้ความโลภความหลงความอิจฉาริษยามันย่ำยีมากจนเกินไป ปัญญารอบรู้อย่างนั้นรู้ทุกข์รู้เหตุแห่งทุกข์ ความดับลงแห่งทุกข์ ทางดำเนินไปสู่ความดับทุกข์หรือดำเนินไป เพื่อป้องกันไม่ให้ทุกข์เกิด นี่ เมื่อเราตั้งอกตั้งใจกันอย่างนี้ ใจเราก็จะสงบยิ่งขึ้น ปลอดโปร่งยิ่งขึ้นนุ่มนวลอ่อนโยนมากขึ้น มีความเห็นอกเห็นใจ ทั้งคนที่โกรธเราแค้นเรารักเรา อิจฉาเราเมตตาเรา มันรู้ทั้งหมดรับได้ทั้งหมด นั่นคือการพัฒนาได้มาระดับหนึ่ง เพราะ เราไม่หยุดนิ่ง เราแสวงหานี่กำลังพูดเรื่องของการแสวงหาเนี่ย เราแสวงหา หาความเจริญแสวงหาความเจริญแสวงหาความก้าวหน้า แสวงหาความสงบร่มเย็นให้กับจิต เคยพูดแล้วว่าจิตดวงนี้มันบอบช้ำมามาก โยมลองนึกดูนะ จิตดวงนี้มันบอบช้ำมามากมันทุกข์มันทรมานมามาก ตั้งแต่ตกนรกหมกไหมเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน แม้แต่เกิดมาเป็นมนุษย์หูหนวกตาบอด มือขาดเท้าขาด พิกลพิการใบ้บ้าปัญญาอ่อน แม้แต่เป็นคนปกติอวัยวะครบถ้วนสมบูรณ์มีสติมีปัญญาทางโลกหาอยู่หากินมีเงินมีทอง แต่จิตดวงนี้มันเคยผิดหวังมากี่ครั้ง มันร้องไห้มากี่แสนกี่หมื่นหน มันเคยจำใจต้องอดทนอยู่กับสิ่งที่ตนเองไม่ชอบ เท่าไหร่ น่าสงสารไหมล่ะ จิตดวงนี้ต้องทนทุกข์ต้องทนทรมาน อยู่กับเรื่องราวที่ปรากฏขึ้นแต่ละวันแต่ละวัน บางทีร้องไห้น้ำตาไม่เคยแห้ง เป็นเดือนเป็นปี บอบช้ำไหม ต้องอดต้องทน ขมบางคนตกเป็นอยู่ในสภาพเหมือนกับทาส จิตดวงนี้มันกระถูกกระทบกระเทือนทุกครั้งเนี่ยมัน ช้ำเลือดช้ำหนองมา แต่เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา พอได้ยินเสียงศีลเสียงธรรมนี่แว่ว เข้าไปในห้วงของสติห้วงของปัญญา จึงแสวงหาแม้จะใกล้จะไกล เราอยู่ที่นี่อาตมาก็เหมือนกันก็แสวงไป บางทีเราอยู่วัดในเวลาปัจจุบันเราอยู่บ้านอยู่วัดแต่เราก็แสวงหา ครูบาอาจารย์ได้ยินได้ฟัง รูปนั้นบ้างหลวงปู่รูปนี้พูดอย่างนี้ครูบาอาจารย์รูปนี้พูดอย่างนี้ ได้ประดับความรู้ความเข้าใจบางทีก็เลื่อนดั้นด้น ไปถึงวัดถึงวาท่าน ได้ไปเห็นปฏิปทากิริยาท่าทาง ได้กำลังจิตได้กำลังใจ ปลุกเร้าความเพียรให้เกิดขึ้นในใจเราอีก ความเพียรพยายามที่เกิดก็ไม่ใช่เรื่องอื่น แสวงหาที่พึ่ง แสวงหาที่พึ่งแสวงหาที่พักพิงของจิต จะไม่เรียกว่าผู้แสวงหาได้ยังไง เราเหมือนคนที่ตกน้ำ ในน้ำมีทั้ง น้ำวน ละลอกคลื่น ปลาร้ายจระเข้ นี่แหละเหมือนเราอยู่แล้วเนี่ย ความเจ็บบ้างความป่วยบ้าง มันก็เหมือนคลื่นต่างๆเหมือนสัตว์ร้ายต่างๆนั่นแหละ ถ้าเป็นร่างกายก็จะโดนจระเข้กัดปลาร้ายกัด คลื่นน้ำจะดูด อย่างสามเหลี่ยมเบอร์มิดาพวกเขาว่าแต่มาก็ไม่แน่ใจ มันดูดเรือเป็นลำๆเรือเดินสมุทรนี่หายวับไปเลย แม้แต่เครื่องบินถ้าบินผ่านตรงนั้นก็จะหายวับไปเลย อันนั้นก็อันตรายเกลียวคลื่นมันดูดลง ใจเราจะดูดอารมณ์ไหนล่ะที่ดึงไป ดูดไป ความโกรธบางทีออกไม่ได้ ขี้หงุดหงิดขุ่นเคืองออกไม่ได้ ความอิจฉาริษยาออกไม่ได้ เชื่อว่าทุกคนเคยตกเป็นทาสของอารมณ์โกรธ อารมณ์อิจฉา มันทรมานอยู่เลย อารมณ์ขี้น้อยใจ นั้นเราจึงแสวงหา สิ่งที่จะเป็นที่พึ่งให้กับดวงจิต พัฒนาจิตเพื่อให้พ้นจากอารมณ์เหล่านี้ ทำยังไงล่ะ จะแสวงหาอะไรเป็นที่พึ่งนอกจากธรรมะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จะแสวงหาความรู้ความเข้าใจในธรรมะจะทำอย่างไร ก็อย่างที่เราทำนั่นแหละ ทั้งการศึกษาเล่าเรียนการได้ยินได้ฟังการประพฤติปฏิบัติ เจริญสติเจริญภาวนาทั้งเดินจงกรมทั้งนั่งสมาธิ ก็ค่อยอุ้มชูประคับประคองกันไป ดังนั้นวันนี้วันเยี่ยมโนนกุดหล่ม 8 กันยายน พุทธศักราช 2567 2 วันตั้งแต่วันที่ 7 เมื่อวานพี่น้องเราหลั่งไหลมาเป็นครั้งประวัติศาสตร์ ก็อยากให้ทุกคนได้ประโยชน์ เมื่อคืนมันทำอะไรไม่ได้ ก็ถือโอกาสส่งท้ายไปก็แล้วกัน ก็ขอให้เราที่อยู่ตรงนี้ เจริญภาวนาแล้วก็อธิษฐานจิต ให้เกิดบุญเกิดกุศลตามส่งพี่ส่งน้องเรา ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งใกล้ทั้งไกล ให้เดินทางด้วยความปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ มีความสุขมีความอบอุ่น ตนเองก็มีความสุข ครอบครัวก็มีความสุข วงตระกูลก็ให้มีความสุข เนาะ วันนี้ก็คงจะใช้เวลาเท่านี้ ว่าจะพูดน้อยๆ พูดสั้นๆ ตอนนี้ก็ 30 นาทีแล้วก็คงจะสมควรแก่เวลา ใช่ไหม 30 นาทีไหม 10 20 20 กว่านาที ก็สมควรเนาะ อนุโมทนาสาธุเด้อ ญาติโยมพี่น้อง ทุกผู้ทุกนาม ทุกชีวิตดวงจิตทั้งใกล้ทั้งไกล ที่มาร่วมงานวันเยี่ยมโนนกุดหล่ม แม้ผู้ที่ไม่ได้มา ส่งกำลังจิตกำลังใจส่งปัจจัยเงินทองมาทุกสตางค์ ทั้งเงินบาทเงินกีบ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น แม้ผู้ที่ไม่ได้ร่วมปัจจัยมาสักสตางค์สักกีบเลย แต่ก็ขอให้ท่านทราบว่ากำลังใจที่ท่านส่งมาเนี่ย มันมีผล มีผลต่อใจของท่านเองนั่นแหละ ก็ขอให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลพร้อมทั้งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ อำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง ได้โปรดเมตตาประทานพรปกป้องคุ้มครองรักษา ส่งพี่ส่งน้องส่งญาติธรรม ให้กลับถึงบ้านถึงอ้อมอกของครอบครัว ด้วยความปลอดภัยและมีความสุขเบิกบานแจ่มใสนำบุญไปฝากไปต้อนกันเนาะ ขอให้ได้เป็นอย่างนั้น แล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพจิตที่สงบร่มเย็นอายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ อ้าวกราบพระเลิกประชุมเนาะ